สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับอนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำหรับ feedback ที่ได้จาก EP แรกนะครับ ก็มีทั้งคนชื่นชอบ มีทั้งคนมาติดตามใหม่ๆ หรือว่าคนที่ติดตามมาจาก Ari Running อยู่แล้ว หรือว่า มีทั้งคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยในบางจุด อันนี้ผมขอขอบคุณมากๆ เพราะว่า ช่องของผมที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมอยากได้ feedback ที่แบบเหมือนเพื่อนคุยกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องอวยไปซะทุกแบรนด์ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป toxic กับทุกๆแบรนด์นะครับ ผมว่า แต่ละคนมีความรู้สึกนึกคิดไม่เหมือนกัน มีคอมเมนต์ที่มันแตกต่างกัน อย่างเช่น นุ่มเด้งแต่ละคนยังไม่เท่ากัน support แต่ละคนยังไม่เท่ากันเลยนะครับ ดังนั้น ช่องนี้ผมว่าถ้าใครที่มีความรู้สึกแบบเดียวกับผม ผมว่าเราคือกลุ่มเดียวกัน เราคือแก๊งเดียวกัน นะครับ มาครับมาเริ่มที่ตัวที่ 2 ที่ผมจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับ มันชื่อว่า Mizuno Wave Rebellion Pro นะครับ ถ้าย้อนไปเนี่ย ผมเนี่ยทำงานที่ Ari Running ตั้งแต่ปี 2015 ตอนนี้ก็ราวๆ7จะ8 ปีอยู่ละเนาะตอนนั้นที่ผมเข้ามาเนี่ยรุ่นแรกที่ผมเจอคือ Mizuno Wave Rider 19 นะครับณตอนนั้น Wave Rider 19 เนี่ย collab กับ Osaka Marathon ก็คือเป็น upper สีดำแล้วก็พื้นสีรุ้งๆ ค่อนข้างขายดีครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ support ดีที่สุดของ Mizuno ณตอนนั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีพวกเทคโนโลยีที่มันชื่อว่า Sky ตามหลังมานะครับ ที่ support ดีกว่า Rider นะ แต่ก็หนักกว่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนพวกสายซิ่งซิ่งก็พวกฮิโตกามินู่นนี่ต่างๆนานา และ racing สมัยนั้นเนี่ยเมื่อ 7-8 ปีก่อนเนี่ย racing สมัยนั้นจะเป็นแบบ เบาที่สุดบางที่สุดเพื่อที่จะให้ถึงเส้นชัยเร็วที่สุด มันยังไม่ใช่หนานุ่มเด้งเหมือนทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นพอเวลาผ่านไปครับ เมื่อปี 2020 เนี่ย Mizuno ได้ออกตัวหนึ่งออกมา รุ่นหนึ่งออกมาที่มีชื่อว่า Mizuno Enerzy นะครับ คือถ้าใครได้ดูไอ้เจ้า Mizuno Enerzy จริงๆ เนี่ย รูปลักษณะท่าทางของมัน เทคโนโลยีของมันเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกับ Epic React ตัวแรก ดังนั้นผมถึงจะบอกว่า ก่อนปี 2020 เนี่ย Mizuno ค่อนข้างจะตามหลังทางด้านเทคโนโลยี Adidas และ Nike ค่อนข้างหลายปีนะครับ แต่มันก็มีอีกจุดหนึ่งเป็นจุดแข็งของเขาคือคนญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในวัตถุดิบของตัวเอง product ของตัวเอง รวมไปถึงวัฒนธรรมของตัวเองนะครับ ไม่ต่างกันจาก ASICS ครับ เพราะว่า ASICS เนี่ยก็เพิ่งจะมามี Meta Laser ที่มันเป็น carbon plate อัดลงมาในรองเท้าวิ่งคู่แรกของ ASICS เมื่อปี 2020 นะครับ เมื่อย้อนกลับไปปี 2018 เนี่ย ยูกิคาวาโอชิที่ได้บอสตันมาราธอนปีนั้นยังใส่ ASICS Salty Magic อยู่เลย บางๆ เบาๆ ไปถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด อันนี้เป็นแนวคิดของคนญี่ปุ่น เป็นแนวคิดของนักวิ่งสมัยก่อนนะครับ พอปี 2021 ASICS ถึงเริ่มผลิต Meta Speed Sky ออกมา Meta Speed 8 ออกมา และปีที่แล้วก็เป็น Sky Plus 8 Plus ออกมา ก็คือโคตรนุ่มโคตรเด้งไปอีกระดับนะครับ แต่พอมองย้อนมาที่แบรนด์ แบรนด์คู่แข่งละกันครับในประเทศเดียวกันเองอย่าง Mizuno เนี่ย Mizuno ก่อนที่ Rebellion Pro ออกมาแทบจะยังไม่มีแบบสาย Racing ที่มุ่งหวังที่มันจะไปขึ้นโพเดียมWorld Major Marathon ได้เลยนะครับเพิ่งจะมามีตัวนี้นี่แหละ Mizuno Wave Rebellion Pro นะครับพอไปหาความหมายของ Rebellion เนี่ย Rebellion จริงๆมันแปลว่ากบฏนะครับซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วทางแบรนด์จะสื่อว่าอะไรแต่ถ้าจะมองว่าเจ้าเนี่ยเป็นกบฏของวงการวิ่งมันก็มองอย่างนั้นได้นะครับเพราะว่า กฎของ World Athletics ออกมาเนี่ยเขาบอกว่า stack height หรือว่าความสูงเนี่ยมันห้ามเกิน 40 มิลใช่ไหมครับอย่างเช่น Prime X สูง 50 มิลอันนั้นผิดกฎลงแข่งรายการที่รับรองโดย World Athletics ไม่ได้ในบ้านเราอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่รายการ นะครับอย่างเจ้าตัวเนี้ย ที่มันไม่เกิน 40 เพราะว่าแบบนี้ครับ กฎของ World Athletics เนี่ย สมมุติว่าฝ่าเท้าของเราตรงเนี้ย26 เซนติเมตรความยาวเนี่ย26 เซน นะครับจุดแรกหรือจุด A ที่เขาจะนับเนี่ยมันคือจุดประมาณจุดนี้ครับ คือประมาณ 12% จาก 26 เซน 12% จาก 26 มันจะอยู่ที่ประมาณ 3.19 มันก็จะอยู่แถบๆประมาณแถบๆนี้ กึ่งกลางส้นเท้านะครับจุดที่ 2 ที่เขาจะนับคือ 75% ของรองเท้าทั้งหมด 75% ของ 26 เซนมันจะอยู่ที่ราวๆ19 เซน มันก็จะอยู่ที่จุดประมาณนี้นะครับดังนั้นมันจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้คร่าวๆนะครับ ประมาณตรงนี้เห็นไหมว่าถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยยังไงมันก็ไม่เกิน 40 มิลแน่นอนและสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปคือเขาวัดจาก insole ข้างในนะครับมาจนถึง outsole นะครับมันไม่ใช่วัดจาก insole ข้างในมาจนถึงไอ้พื้นที่มันเป็นระดับเดียวกันกับไอ้ตัวต่ำสุดตัวเนี้ย get ป่ะครับคือมันวัดจาก insole จนถึง outsole นะครับดังนั้นมันจะอยู่เนี่ยผมลองพับให้ดูก็ได้อันนี้รองเท้าผมอยู่ละ นี่ถ้ามาให้ดูจะเห็นภาพชัดหน่อย forefoot ตรงเนี้ยจะราวๆแบบ30 32 33 ต้นๆนะครับข้างหลังเนี่ย36นะครับ2จุดเนี้ยไม่เกิน40 มิล ผ่านกฎของ World Athletics แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่มัน จะเรียกว่าโกงไหมผมว่าสิ่งที่มันเรียกว่ามันใช้จุดโหว่ของกฎเนี้ยมันคือตรงกลางนี้ครับ ตรงกลางเนี้ยยังไงก็เกิน50 มิลแน่นอน นะครับความสูงตรงเนี้ย และมันจะมีส่วนสำคัญมากๆเพราะว่า เวลารองเท้าวิ่งที่มันสูงๆครับเวลาเราเหยียบลงไปแล้วเวลาเราโน้มตัวไปข้างล่าง ขออภัยครับเวลาเราโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะพุ่งตัวไปข้างหน้าได้ดีกว่ารองเท้าบางๆอยู่แล้ว ดังนั้น เจ้าเนี่ยเรียกว่ากบฏของวงการวิ่งได้แน่นอนนะครับ ต่อมาครับมาดูที่ upper ครับ upper ของ Mizuno Rebellion Pro เนี่ยง่ายๆเลยมันเป็น Breathable Mesh นะครับ คือหลังๆเนี่ยตัว Racing เนี่ยไม่ใช้ Breathable Mesh แบบนี้ก็จะไปใช้พวก Vapor Weave แบบ Next เปอร์เซ็นต์ 1หรือว่า Hoka Rocket X2 แบบนั้นนะครับ ซึ่งแบบนั้นอ่ะระบายอากาศได้ดีกว่า แต่แบบเนี้ยทนทานกว่าในมุมมองของผม นะครับ ต่อมา Midsole มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Smooth Speed Assist นะครับ Smooth Speed Assist นี่มันคือเหมือนกับ Rocker Geometry นะครับ แต่แบรนด์อื่นๆเนี่ย Rocker Geometry แบรนด์อื่นๆคือตรงเนี้ยเท่ากัน แล้วตรงเนี้ยเชิดเยอะๆ แต่ Smooth Speed Assist เนี่ยมันแทบจะเป็นคล้ายๆแบบ shape เป็นตัว U แบบเนี้ย ดังนั้นเวลาคุณลงส้น ต่อให้คุณตั้งใจตะบี้ตะบันลงส้นเนี่ย มันก็ผลักไปข้างหน้า ต่อให้คุณตั้งใจจะลง midfoot มันก็ผลักให้คุณไปข้างหน้าอยู่ดี อันนี้เป็นแนวคิดของเขานะครับ แล้วถ้าดูใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมว่าโฟมมันจะสีต่างกันนิดหนึ่ง ข้างบนเนี้ยมันชื่อว่า Enerzy Light Plus นะครับ ข้างล่างเป็น Enerzy Light ซึ่งมันก็ถูกพัฒนามาจาก Mizuno Enerzy ที่เราบอกไปเมื่อปี 2020 ถูกไหม ตอนแรกมี Mizuno Enerzy ที่แบบอ่ะนุ่มเด้งในระดับหนึ่ง พอ Enerzy Light ก็คือนุ่มเด้งแล้วก็เบา ตัวบนเนี่ยโคตรนุ่มโคตรเด้งแล้วก็โคตรเบา ก็ไม่ต่างจากเทคโนโลยีของแบรนด์อย่าง ASICS ของแบรนด์อย่าง Adidas Nike คล้ายๆกัน ก็จะมีเป็นขั้นเป็นระดับของมัน แล้วก็ตรงกลางเนี้ยขั้นด้วยแผ่น carbon plate นะครับ ดังนั้นแปลว่าครึ่งบนมันจะได้เรื่องความนุ่มความเด้งความสบายฝ่าเท้าอยู่ละเนาะแล้วก็มีเป็น carbon plate มาคั่นแผ่นหนึ่ง และครึ่งล่างก็จะได้เรื่องความเวลาที่เราลงอ่ะเวลาที่เราลงแล้วตบแล้วมันจะมั่นคงนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ผมว่าเขาแยกแบบนี้เพราะว่าถ้าเขาใช้เป็นนุ่มนิ่มทั้งสองบนทั้งสองอันอ่ะทั้งบนทั้งล่างอ่ะ feel มันจะไม่ต่างจาก Prime X คือนุ่มเด้งจริง แต่ก็ ความมั่นคงอาจจะต่ำ นะครับ ประมาณนั้น พลิกมาดูข้างล่างหน่อยครับ ข้างล่างเขาจะเรียกว่า G3 ครับ หรือว่า G3 นี่แหละ เป็นแบบตัวเกี่ยวๆแบบเนี้ย คือจริงๆผมเคยพูดไปใน Ali Running แล้ว เอาโซเนี่ยสำหรับผมมันจะมีประมาณ 2 แบบ แบบผิวแบบเรียบๆไปเลยนะครับ ผมว่าไอ้แบบเรียบๆเนี่ย มันอาจจะ ไปข้างหน้าแบบเขาเรียกอะไร ไอ้แรงเสียดทานมันอาจจะน้อยหน่อยไปข้างหน้าได้ดีหน่อย แต่ไอ้ที่มันเป็นเขี้ยวๆแบบเนี้ย ผมว่ามันเกี่ยวกว่า แต่ข้อเสียของเขี้ยวๆแบบนี้คือ น้ำหนักของรองเท้ามันก็จะมากกว่าแบบนั้น ก็คือมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ น้ำหนักไซส์กลางๆตัวนี้ประมาณ 27 เซนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 215 กรัม ก็ถือว่าเบา drop 4.5 มิล อันนี้คืออิงมาจากทางเว็บของ Mizuno นะครับ ก็คือข้างหลังตรงเนี้ยประมาณ 39 ตรงนี้ประมาณ 34.5 ก็แล้วแต่วัด เพราะว่าเอาจริงๆ influ ของต่างประเทศก็มีคนวัดว่ามันเท่ากันก็มี อันนี้ก็ผมว่า แล้วแต่คนแล้วกันครับ ลองวัดกันดูได้ครับ ราคา 7,000 บาทนะครับ มาถึงสิ่งที่ผมว่ามันพัฒนาจากสาย racing ของ Mizuno ตัวเก่าๆแล้วกัน ผมว่า มันคล้ายๆ ASICS ครับ คือเขายอมแบบ ปรับแนวคิดของเขาให้มันตามเทรนด์ปัจจุบันครับ มาถึงสายที่เรียกว่า หนานุ่มเด้งบ้างแล้วนะครับ ASICS ก็มาแล้ว Mizuno ก็มาแล้ว และที่สำคัญคือ เขาขยายฐานของ Racing ของเขาเหมือนกันครับ ตัวนี้ Wave Rebellion เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Rebellion Pro นะครับ มันมี Rebellion Flash แล้วก็ Rebellion Sonic นะครับ ซึ่ง Rebellion Flash เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อ ขายคนที่ตั้งใจจะจบ Sub 3 หรือว่า Sub 3 นะครับ แต่ Midsole เนี่ยใช้เป็น Energy Light แบบเนี้ยทั้งหมดก็คือไม่ได้นุ่มเด้งเท่าตัวข้างบนแบบนี้เป็นทั้งผืนนะครับ ส่วน Rebellion Sonic เนี่ยเขาทำสำหรับ Sub 3.5 อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้ข้อมูลว่า ASICS จะทำ Sub 4 หรือเปล่า เขาเลยขิงนิดนึงคือทำ Sub 3.5 นะครับ แต่พื้นทั้งหมดของเขาเป็น NSC ก็คือเป็น NSC ตัวแรก นุ่มเด้งจริงแต่ไม่เท่า NSC Light ไม่เท่า NSC Light Plus นะครับ จริงๆคู่นี้ผมได้หยิบไปทั้งซ้อมทั้งลองหลายงานและอย่างล่าสุดไปลองที่ ชมพูฟ้ารันนิ่งผมว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมกล้าซัดด้วยความเร็วลงสะพาน ไม่ลื่นไม่กลัว ว่าเท้ามันจะบิดไม่กลัวว่าเท้ามันจะพลิกนะครับงั้นผมมาเริ่มในสิ่งที่ผมไม่ชอบก่อนละกันผมจะบอกว่าคู่นี้สิ่งที่ผมไม่ชอบมันค่อนข้างจะน้อย เพราะว่า เวลาที่ผม ชอบรองเท้าคู่ไหนมากๆเนี่ย และผมจะหาข้อมาทิ่มมาแทงเขาว่าผมจะเลือกหยิบพวกดีไซน์กับราคามาถ้าพูดถึงดีไซน์ผมว่าทุกคนรู้สึกแน่ๆว่ามันสวยนะครับตัดออกไปถ้าพูดถึงราคา 7,000 บาทเนี่ยถ้าเทียบถึงระดับ top tier ที่มี carbon plate ถือว่าอยู่ระดับล่างแล้วนะครับราคานะครับคือจับต้องได้มากที่สุดเนาะเพราะว่าอย่าง Nike มี 7,500 มี 9,400 Adidas มี 8,000 9,400 Puma อาจจะมีเป็น 7,000 แต่เท่ากันหน่อยแต่ผมว่าเทคโนโลยีตัวนี้โกงกว่า นะครับดังนั้น สิ่งที่ผมไม่ชอบผมว่ามันน้อยจริงๆละกันอาจจะเป็น ผมอาจจะแนะนำว่ามันอาจจะไม่เหมาะเป็นรองเท้าคู่แรกของคนที่แบบ วิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วอยากลองหาแบบรองเท้าที่มันมี carbon plate ใส่ผมว่าคู่นี้ไม่เหมาะที่จะเป็นคู่แรก อย่าง Hoka Rocket X 2 ผมว่าเหมาะกว่าคือมันเป็น feel ที่มันไม่ขืนเท้าไม่ผลักเท้าไปเท่าขนาดเจ้าตัวนี้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมว่าไม่เหมาะกับการเป็น รองเท้า carbon plate คู่แรกของพวกคุณหรือว่าของคนที่กล้ามเนื้ออาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากไม่ได้วิ่งมา นานมากไม่ได้เก็บระยะแบบ เป็นระดับหลักแบบ 80 90 100 โลต่ออาทิตย์ผมว่าอาจจะไม่ได้เหมาะนะครับมาถึงสิ่งที่ผมชอบแน่นอนส่วนแรกคือ shape ของรองเท้าครับผมว่า shape ของรองเท้าที่เขาเลี่ยงกดออกมาผมว่าโกงแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าตลอด route ที่ผมวิ่ง10โลบ้าง15โลบ้างเนี่ยผมจะพยายามแบบ ฝืนแบบเหมือนขืนลงส้นเท้าครับพอเราขืนลงส้นเท้ายังไงมันก็ลูดอยู่ดีครับแปลว่า ไอ shape แบบนี้มันมีส่วนที่ทำให้โอกาสในการลงส้นน้อยลง หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือ มันเปลี่ยนให้การลงส้นเนี่ยมันเป็นการแบบ มันมีประโยชน์มากขึ้นละกัน อย่างแบรนด์อื่นเวลาลงส้นมันอาจจะเป็นแค่แบบ รับแรงกระแทกแค่นั้นถูกไหมแบรนด์นี้มันเป็นแบบลงส้นปุ๊บมันลูดไปข้างหน้า ก็แปลว่ามันเปลี่ยนจากแรงกระแทกเป็นแรงส่งตั้งแต่ส้นไปจนถึงจมูกเท้า เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับ ข้อต่อมาคือความนุ่มเด้งที่มันลงตัวครับ ถ้าเทียบกันจริงๆนะ ผมว่า feel ในการยืนน่ะหมายถึงว่าถ้ายืนเหยียบเฉยๆเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับ Prime X แต่ นุ่มนุ่มสู้ไม่ได้ นุ่มตัดไปเลยครับ นุ่มสู้ไม่ได้ แต่เวลาที่มันดีดคืนผมว่าเป็นรอง Prime X แค่นิดหน่อย แต่คุณอย่าลืมว่า Prime X ใส่แข่งไม่ได้ ตัวนี้ใส่แข่งได้ นะครับ ดังนั้นเป็นความนุ่มเด้งที่ลงตัวละกัน ผมชอบความนุ่มเด้งประมาณนี้ ใกล้ๆกับ Endorphin Elite แต่ผมรู้สึกว่า Endorphin Elite อาจจะดีดกว่า แต่ไว้ผมลอง Endorphin Elite เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนความชอบสุดท้าย ซึ่งผมว่าจำเป็นมากๆสำหรับรองเท้าที่ทำความเร็วเนี่ยมันคือความมั่นคงนะครับ ถ้าพลิกมาดูตรงเอาโซเนี่ยเห็นไหมไอ้ก้อนๆตรงนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหม พอผมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเวลาได้รองเท้ามาใหม่จะชอบจับชอบคลำชอบบิดชอบนู่นชอบนี่ถูกไหม ตรงเนี้ยเนี่ยครับเวลาบิดมันจะแบบ มันจะมีความเหมือนไม่ stable ไม่มั่นคงนะครับ ผมเป็นคนเท้าแบนอยู่แล้ว ถ้าทุกคนรู้คนเท้าแบนเนี่ยจะลงแบบข้างนอกแล้วบิดเข้าข้างใน แปลว่าส่วนเนี้ยใช้เยอะกับส่วนเนี้ยรับน้ำหนักเยอะ ผมว่ากลัวว่าไอ้ก้อนแค่เนี้ยมันจะทำให้เท้าเราพลิกหรือเปล่า เพราะว่าเป็นคนที่เคยมีอาการบาดเจ็บประจำอยู่แล้ว นะครับ แต่จากที่ได้ไปลองผมว่า เป็นตัว Racing อีกตัวหนึ่งที่คนเท้าแบนใส่ได้ ถามว่าบิดไหมบิดแต่บิดไม่เยอะนะครับ ดังนั้นไอ้3ส่วนที่ผมชอบเนี่ยทั้ง shape รองเท้า ทั้งความนุ่มเด้ง ทั้งความมั่นคง ผมกล้าบอกเลยว่า Mizuno Wave Rebellion Pro เป็นรองเท้าที่ผมชอบที่สุดนะตอนนี้ละกันนะครับสำหรับสายซิ่ง แต่ก็ ต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้อินแบบกับ Nike เยอะไม่ได้อินกับ Adidas เยอะ เพราะว่าผมอินกับ On Cloudboom Echo มาก่อนนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่า On Cloudboom Echo อ่ะมันมีความกระด้างความดิบเยอะไป ตัวนี้ปรับให้มันมีความนุ่มเด้งกว่า แต่ shape ในการผลักผมว่าพอๆกัน แล้วก็ได้เปรียบเรื่องไอ้ครึ่งหลังตรงนี้อีก ดังนั้นเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดนะตอนนี้นะครับ ก็ ใครที่ได้ฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไง ผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยลองใส่แล้วนะครับสีนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะหายากหน่อยในไทย แต่สีหน้าทั้งแบบ ช็อป Mizuno เอง หรือว่าร้านอารีรันนิ่งเองก็เข้านะครับ ที่สีผู้ชายจะเป็นเหลืองๆหน่อย ผู้หญิงจะเป็นชมพูชมพูหน่อยก็ลองไปหารูปดูกันได้นะครับ ก็ใครที่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีนะครับเอาจริงผมไปดูข้อมูลหลังบ้านเนี่ย คนที่ดูคลิปของ Puma ที่ผมรีวิวไว้เยอะเนี่ยกลายเป็นคนที่ ไม่ได้ Subscribe เยอะกว่าคน Subscribe อีกยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าฟังแล้วชื่นชอบยังไงมีความรู้สึกว่าเรามีความแบบ ชอบใกล้เคียงกันก็ฝาก Subscribe ฝากบอกเป็นปากต่อปากบอกเพื่อนๆต่อไปทีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าซึ่งเหมือนเดิมครับผมยังไม่กล้ารับปากว่าจะมาเมื่อไหร่ก็รอรอว่างๆก่อนนะครับแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็น Hoka Rocket X 2 เพราะว่าตอนนี้ของอยู่กับผมละนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ